สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง Heavy Metal กันนะครับ หนังเปิดเรื่องมาด้วยการให้คนดูอย่างเราเจอกับชายนักบินอวกาศคนหนึ่งที่เพิ่งเดินทางกลับมาถึงยังบ้านพร้อมกับลูกบอลปริศนาสีเขียว ที่เขาได้นำมาเป็นของฝากให้กับลิตเติ้ลลูกสาวของเขา แต่ทว่าทันทีที่ชายนักบินอวกาศเขาสัมผัสโดนเจ้าลูกบอลปริศนา ร่างกายของเขาก็ถูกละลายหายไม่เหลือแม้แต่กระดูก ซึ่งในขณะที่หนูน้อยลิตเติ้ลกำลังช็อกกับภาพที่เห็นตรงหน้าอยู่นั้น จู่ๆเจ้าลูกบอลปริศนามันก็ได้ลอยตรงเข้ามาหาเธอ พร้อมกับได้เริ่มอธิบายเกี่ยวกับตัวเองให้หนูน้อยลิตเติ้ลรู้ว่ามันนั้นมีชื่อว่าเดอะร็อกนาสิ่งมีชีวิตสุดชั่วร้ายที่มีอำนาจอยู่เหนือทุกกาลเวลา ทุกกาแล็กซี่ และทุกมิติ ซึ่งมันจะมอบความตายอันแสนเจ็บปวดให้กับทุกชีวิตที่พยายามจะค้นหาหรือครอบครองมัน หลังจากนั้นตัวหนังก็จะได้ตัดภาพมายังนิวยอร์กที่ณเวลานี้ได้กลายเป็นมหานครอันเสื่อมทราม และเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าโจรกับมนุษย์ต่างดาวที่ได้พากันแอบลักลอบเข้ามาอยู่บนโลก ซึ่งหนึ่งในคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ก็คือเฮนรี่ คนขับแท็กซี่แสนธรรมดาที่พยายามดิ้นรนให้ตัวเองมีชีวิตรอดอยู่บนโลกอันแสนโหดร้ายใบนี้ กระทั่งในวันหนึ่งเฮนรี่เขาก็ได้เผอิญไปพบเข้ากับหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังถูกพวกโจรไล่ล่าเพื่อจะปล้นเอาอะไรบางอย่างไปจากเธอเฮนรี่เมื่อเห็นดังนั้นเขาจึงได้เข้าไปช่วยเธอเอาไว้ทว่าก่อนที่ทั้งสองจะได้พูดคุยกันจนรู้ความ ระหว่างทางหญิงสาวคนนั้นเธอก็ดันมาผล็อยหลับไปซะก่อนหนำซ้ำพอเฮนรี่เขาได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ พวกตำรวจก็ไม่ได้สนใจคดีที่เกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย และเอาแต่ถามหาเงินค่าดำเนินคดีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น มันจึงทำให้เฮนรี่เขาจำเป็นที่จะต้องพาหญิงสาวปริศนาคนนี้ กลับไปพักที่บ้านของเขาก่อนอย่างเลี่ยงไม่ได้ หลังจากนั้นเมื่อหญิงสาวปริศนาเธอรู้สึกตัวตื่นขึ้น เธอก็ได้แนะนำตัวว่าเธอนั้นมีชื่อว่าแองจี้ พร้อมกับได้เล่าให้เฮนรี่ฟังว่าพวกโจรที่ไล่ฆ่าเธอเมื่อกี้พวกมันต้องการเดอะร็อกนาสมบัติโบราณที่พ่อของเธอขุดเจอเมื่อหลายเดือนก่อน โดยพวกมันเชื่อว่าเจ้าเดอะร็อกนานั้นมีพลังทางวิญญาณอันยากจะหยั่งถึง และในตอนนี้เธอก็เป็นคนเดียวที่รู้ว่าเดอะร็อกนานั้นถูกซ่อนเอาไว้อยู่ที่ไหน ซึ่งตกดึกในคืนเดียวกันนั้น ทางแองจี้เธอก็ได้พลีกายมอบความเร่าร้อนให้เฮนรี่เขาได้สนุกกับเรือนร่างของเธอ เพื่อเป็นการตอบแทนที่ก่อนหน้านี้เขาได้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ แต่ทว่าในเช้าวันรุ่งขึ้น จู่ๆแองจี้เธอก็ดันมาหายตัวไปซะอย่างนั้น และทิ้งให้เฮนรี่ต้องเผชิญหน้ากับริกนิกที่เป็นหัวหน้าของพวกโจรเพียงลำพัง โดยริกนิกเขาได้แนะนำตัวว่าเขานั้นเป็นนักลงทุนจากดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ๆกับโลก ซึ่งเขาต้องการที่จะเจรจาขอซื้อเดอะร็อกนาจากแองจี้เพื่อแลกกับเงินจำนวนมหาศาล แต่ด้วยเหตุการณ์บุกปล้นที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ มันจึงทำให้แองจี้ไม่ไว้ใจพวกเขา ริกนิกเขาจึงอยากจะขอให้เฮนรี่เป็นตัวกลางในการเกลี้ยกล่อมให้แองจี้เธอยอมขายเดอะร็อกนาซึ่งถึงแม้ว่าเฮนรี่เขาจะสังหรณ์ใจว่าไม่ควรเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ แต่สุดท้ายเขาก็อดที่จะเป็นห่วงแองจี้ไม่ได้ และได้เดินทางไปหาเธอตามข้อความที่แองจี้ได้ส่งมาถึงเขา กระทั่งพอเฮนรี่เขาได้อธิบายทุกอย่างให้เธอเข้าใจ แองจี้เธอก็ได้นำเอาเดอะร็อกน่าออกมาจากที่ซ่อนพร้อมกับตกลงที่จะขายมันเพื่อแลกกับเงินและเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้พวกริกนิกหักหลังและฆ่าเธอทิ้งระหว่างซื้อขายแองจี้เธอจึงได้ใช้เสน่ห์ยั่วยวนผู้ชวนให้แฮนรี่มาเป็นบอดี้การ์ดให้กับเธอทว่าถึงแม้การแลกเปลี่ยนจะเป็นไปได้ด้วยดีแต่ทันทีที่ริกนิกเขาได้สัมผัสกับเดอะร็อกน่าโดยตรงมันก็ทำให้ร่างกายของเขาละลายหายไปและต้องตายอย่างน่าสยดสยองซ้ำร้ายไปกว่านั้นทันทีที่แองจี้เธอได้เงินมาไว้ในกำมือเธอที่ต้องการจะเก็บเอาเงินทั้งหมดไว้คนเดียวก็ได้ทำการหักหลังแฮนรี่ในทันทีซึ่งถึงแม้ว่าแฮนรี่เขาจะชอบแองจี้เป็นอย่างมากแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องจำใจฆ่าเธอทิ้งและเก็บเอาเงินทั้งหมดมาเป็นของตัวเองตัดสลับกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันหลังจากที่เดอะร็อกน่ามันได้เล่าเรื่องราวบทแรกของตัวเองจนจบแล้วมันก็ได้พยายามพูดบังคับให้หนูน้อยลิตเติ้ลที่กำลังตกอยู่ในความหวาดกลัวยอมจำนนต่อมันซะโดยเดอะร็อกน่ามันมองเห็นว่าในตัวของหนูน้อยลิตเติ้ลนั้นมีพลังอะไรบางอย่างอันยากจะหยั่งถึงซ่อนอยู่หลังสิ้นประโยคนั้นเดอะร็อกน่ามันก็ได้เล่าถึงเรื่องราวในโลกที่ผู้คนนั้นต่างก็สรรเสริญให้มันเป็นเสมือนดั่งพระเจ้าโดยเรื่องราวนั้นมันได้เริ่มต้นขึ้นในตอนที่เด็กหนุ่มชื่อว่าเดนถูกโยนเข้าไปในโลกแฟนตาซีที่มีชื่อว่าเนเวอร์แวร์ซึ่งด้วยพลังอำนาจของเดอะร็อกน่าที่เดนครอบครองอยู่ในตอนนั้นมันก็ได้เปลี่ยนให้เด็กเนิร์ดอย่างเขากลายไปเป็นชายหนุ่มล่ำบึกที่ได้โผล่มาพบกับพิธีกรรมพิลึกอะไรบางอย่างที่เหล่านักบวชกำลังจะลงมือสังเวยหญิงสาวให้กับเดอะร็อกน่าเพื่อแลกกับพลังซึ่งทันทีที่เดนเขาเห็นแบบนั้นเข้าเขาก็ได้พุ่งตรงไปช่วยชีวิตหญิงสาวคนนั้นเอาไว้จนมันทำให้เขาได้รู้ว่าเธอนั้นมีชื่อว่าแคทเธอรีนและเธอเองก็มาจากดาวโลกเหมือนกันกับเขาซึ่งด้วยความซาบซึ้งใจทางแคทเธอรีนเธอจึงได้พลีกายให้กับเดนเพื่อเป็นการตอบแทนที่เขาได้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้แต่ทว่ายังไม่ทันที่ทั้งสองจะได้ร่วมรักกันจู่ๆมันก็ได้มีพวกทหารโผล่ออกมาขัดจังหวะเข้าซะก่อนพร้อมกับได้จับกุมตัวพวกเขาทั้งสองกลับไปยังปราสาทของพวกมันซึ่งณที่แห่งนั้นเดนเขาก็ได้พบเข้ากับอาร์คชายที่อ้างตัวว่าจะเป็นผู้ปกครองโลกคนต่อไปและถึงแม้ว่าเดนเขาจะสามารถจัดการกับพวกทหารลูกกระจอกได้อย่างง่ายดายแต่เขากลับทำอะไรอาร์คไม่ได้เลยแม้แต่น้อยราวกับเขานั้นเป็นอมตะที่ร่างกายสามารถรักษาบาดแผลได้อย่างรวดเร็วซึ่งเพื่อเป็นการช่วยให้แคทเธอรีนฟื้นจากมนต์สะกดของอาร์คทางอาร์คเขาจึงได้บังคับให้เดนไปขโมยเอาเดอะร็อกน่ามาจากราชินีโดยมีเหล่าทหารมือดีของอาร์คติดตามไปด้วยแต่ทว่าพอเดนเขาได้ลักลอบเข้ามาถึงยังห้องของราชินีแล้วเขากลับพลาดท่าโดนพวกทหารของราชินีจับตัวได้ทว่าก่อนที่เดนเขาจะถูกฆ่าทางราชินีเธอก็ได้ยื่นข้อเสนอต่อเขาว่าถ้าหากเดนเขาสามารถตอบสนองความต้องการในกามให้กับนางได้นางจะยอมเพิกเฉยต่อเรื่องที่เกิดขึ้นและไว้ชีวิตเขาแต่ทว่าในขณะที่พวกเขาทั้งสองกำลังร่วมรักกันอย่างเมามันอยู่นั้นทางด้านเหล่าทหารของอาร์คก็ได้ฉวยโอกาสนั้นขโมยเอาเดอะร็อกน่าไปซึ่งพอราชินีนางรู้เรื่องนี้เข้านางก็ถึงกับฉุนขาดและได้สั่งให้ทหารทุกนายออกไล่ล่าเดนที่กำลังหนีจนพวกเขาได้ไล่ล่ากันมาถึงยังแท่นบูชาเดอะร็อกน่าที่อาร์คเขากำลังจะส่งแคทเธอรีนไปเป็นเครื่องบูชายัญเพื่อแลกกับพลังซึ่งโชคยังดีที่ก่อนแคทเธอรีนเธอจะได้รับบาดเจ็บทางเดนเขาก็ได้โผล่เข้ามาช่วยเธอเอาไว้ได้ทันกระทั่งในขณะที่อาร์คกับราชินีพวกเขากำลังแย่งเดอะร็อกน่ากันอยู่นั้นทางด้านของเดนที่สบโอกาสเขาก็ได้อาศัยใช้จังหวะนั้นพุ่งหอกไปยังพวกเขาทั้งสองจนมันได้ทำให้พลังของเดอะร็อกน่าที่ถูกปลดปล่อยหลั่งไหลเข้าไปยังร่างกายของอาร์คกับราชินีจนมันได้ทำให้พวกเขาทั้งสองแหลกสลายหายไป ทว่าถึงแม้ในตอนนี้เดนเขาจะมีโอกาสเอาเดอะร็อกหน้ามาครอบครองแต่เขากลับปฏิเสธพลังนั้นและเลือกที่จะละทิ้งโลกเพื่อมาอยู่ในดินแดนเนเวอร์แวร์แห่งนี้ร่วมกับแคทเธอรีนยอดรักของเขา หลังจากนั้นเมื่อเรื่องวุ่นๆทั้งหมดมันได้จบลงเดอะร็อกหน้ามันก็ได้เล่าถึงเรื่องราวความชั่วร้ายมากมายที่มันได้ก่อขึ้นไปทั่วทั้งจักรวาลซึ่งไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนผู้คนที่พบเจอมันก็มักจะถูกครอบงำและถูกดึงเอาความชั่วร้ายภายในตัวออกมาจนมันได้ก่อให้เกิดเป็นโศกนาฏกรรมเกินขนานับที่จากสงครามหนึ่งถูกส่งต่อให้กับอีกสงครามหนึ่งไม่รู้จบและทำให้อิทธิพลความชั่วร้ายของมันยังคงอยู่ราวกับเป็นนิรันดร์ซึ่งเหตุผลที่ทำให้มันเลือกหนูน้อยลิตเติ้ลนั้นมันก็เป็นเพราะเธอเป็นเพียงคนเดียวที่จะสามารถทำลายมันลงได้และถ้าหากมันรีบฉวยโอกาสนี้ฆ่าหนูน้อยลิตเติ้ลทิ้งไปซะตอนนี้ก็จะไม่มีอะไรที่จะสามารถสยบมันได้อีกต่อไปจากนั้นไอ้เจ้าเดอะร็อกหน้ามันก็ได้เผยให้หนูน้อยลิตเติ้ลเห็นถึงภาพที่มันได้เดินทางมาถึงยังดาวเคราะห์แห่งหนึ่งและได้ใช้พลังของตัวเองเปลี่ยนให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นกลายพันธุ์เป็นสิ่งมีชีวิตสุดชั่วร้ายที่จิตใจโหยหาแต่การฆ่าฟันจนมันได้ก่อให้เกิดเป็นสงครามที่ทำให้ผู้บริสุทธิ์ถูกฆ่าตายไปมากมายแต่ถึงอย่างนั้นเหล่าผู้อาวุโสของเมืองพวกเขากลับเลือกที่จะไม่หยิบอาวุธขึ้นมาต่อสู้เพราะพวกเขายึดมั่นในกฎเก่าแก่ที่ว่ามีแต่เผ่านักรบอย่างทาเรเคียนเท่านั้นที่จะสามารถใช้จิตใจอันไม่อ่อนไหวสยบสิ่งชั่วร้ายได้หลังสิ้นประโยคนั้นเหล่าผู้อาวุโสพวกเขาก็ได้พากันสวดภาวนาเพื่อเรียกร้องให้เหล่าทาเรเคียนออกมาช่วยปกป้องพวกเขาซึ่งก็น่าเศร้าที่ถึงแม้คำอธิษฐานของพวกเขาจะสามารถเรียกทาเรเคียนคนสุดท้ายอย่างทาน่าออกมาได้แต่กว่าที่เธอจะเดินทางมาถึงเหล่าผู้เฒ่าและประชาชนในเมืองก็ถูกฆ่าตายกันไปจนหมดจะเหลือทิ้งไว้ก็เพียงแต่เบาะแสเล็กน้อยที่ทำให้ทาน่าเธอต้องออกเดินทางไปตามหาพวกคนเถื่อนเพื่อแก้แค้นให้กับผู้บริสุทธิ์ที่ต้องมาสังเวยชีวิตไป หลังจากนั้นเมื่อทาน่าเธอได้เดินทางมาถึงยังบาร์แห่งหนึ่งมันก็ทำให้เธอได้รู้ว่าพวกคนเถื่อนนั้นพวกมันอาศัยอยู่ในหุบเขาที่มีแสงสีเขียวส่องสว่างอยู่แต่ทว่าทันทีที่เธอเดินทางไปถึงเธอก็ดันพลาดท่าถูกพวกคนเถื่อนจับตัวได้ซ้ำร้ายไปกว่านั้นพอพวกมันเห็นว่าทาน่าเธอคือนักรบเผ่าทาเรเคียนเธอก็ถูกนำตัวไปทรมานด้วยวิธีต่างๆนานาอย่างโหดเหี้ยมก่อนที่เจ้าสัตว์เลี้ยงคู่หูของเธอจะได้โผล่เข้ามาพาเธอหนีพร้อมกับได้มุ่งตรงไปยังปากปล่องภูเขาไฟที่เดอะร็อกหน้ามันสิงสถิตอยู่แต่ทว่าทาน่าเธอก็หนีออกไปได้ไม่ไกลนักก่อนที่พวกคนเถื่อนจะได้พากันยกทัพบุกเข้ามาปิดล้อมเธอเอาไว้และถึงแม้ว่าในการต่อสู้ตัวต่อตัวกับหัวหน้าของพวกคนเถื่อนทาน่าเธอจะเสียเปรียบเป็นอย่างมากและถูกเล่นงานจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้มันจึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้วทาน่าเธอก็สามารถพลิกกลับมาเป็นฝ่ายที่เอาชนะได้สำเร็จซึ่งทันทีที่ทาน่าเธอสามารถฆ่าหัวหน้าของพวกคนเถื่อนลงได้เธอก็ไม่รอช้าที่จะมุ่งตรงเข้าไปหาเดอะร็อกนาพร้อมกับยอมเสียสละชีวิตของตัวเองเข้าไปทำลายไอ้เจ้าเดอะร็อกนาที่เป็นต้นเหตุแห่งความชั่วร้ายทั้งหมดจนมันได้ทำให้เดอะร็อกนาที่อยู่ในทุกห้วงเวลาแหลกสลายซึ่งนั่นก็รวมไปถึงไอ้เจ้าเดอะร็อกนาที่อยู่กับหนูน้อยแองจี้ด้วยเช่นกันหลังจากนั้นเมื่อเรื่องทุกอย่างมันได้จบลงดวงจิตของทาน่าที่ถูกส่งข้ามผ่านห้วงเวลาและจักรวาลก็ได้เข้าไปสิงสถิตยังตัวหนูน้อยลิตเติ้ลเพื่อให้เธอสืบทอดเป็นผู้ปกป้องคนใหม่ที่จะคอยปัดเป่าความชั่วร้ายในยามที่มันลืมตาฟื้นตื่นขึ้นและหนังเรื่อง Heavy Metal ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้